กวินดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยจริงๆเราเจอกันมานานนะพี่ก็ติดตามกวินมาตลอดแหละเอาจริงๆตั้งแต่
ใช่ครับ
three two one เลย
พี่ซีอยู่อยู่มานานกว่าผมอะต้องต้องคิดแล้วแหละต้องต้องคิดแล้วแหละ
อ๋อ pump pump it up เออ
พร้อม อ่าทันใช่ไหมทัน
ทันทัน
ทันทันอยู่แล้ว
กู
<laughs> แม่บอกว่าไม่ให้ตังค์แล้วเพราะว่าเขาคิดว่าผมไปเล่นยาเขาก็คงคิดว่าผมเอาไปเที่ยวกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนั้นไม่กิน
ไม่เล่นยาอย่างเดียวไม่เล่นยาอย่างเดียว ไม่ไม่
แต่จริงๆมันมีอีกครั้งหนึ่งที่ช่วง dark ในชีวิตคือ เรื่องของความรัก
ใช่ผมบอกเลิกเลย รู้ว่าอะไรที่ทำให้ผมกลับไปหาเขาไปง้อเขาเราไม่สามารถขาดเขาได้เว้ย
ที่เธอแล้วฉันจะไม่รักที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ
สวัสดีครับ Sing with me ร้องกับซีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Crazy Drift จากการแต่งตัววันนี้มาสายสไตล์ฮิปฮอป yo man yo man yo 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 ต้องมาคุยกับน้องชายคนนี้มากความสามารถสุดๆ ไม่ว่าเขาจะทำ เอ็ม วี อะไรทำเพลงอะไรคนก็ชอบมาก แต่ว่าใครจะรู้ว่าก่อนที่เขาจะถึงเส้นทางตรงนี้นั้น เขาต้องผ่านมาด้วยความลำบาก ถึงขั้นว่าต้องไปทำอาชีพอื่น ต้องออกจากวงการไปปีหนึ่งอะไรที่ทำให้เขากลับมาแล้วกลับมาโด่งดังได้ขนาดนี้เดี๋ยวไปพบกับเขาวันนี้กวินดี Yo man come on come on กวินดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจมาก
ซับแมน
ใช่ไหมขอบคุณมากเลยจริงๆเราเจอกันมานานนะพี่ก็ติดตามกวินมาตลอดแหละเอาจริงๆตั้งแต่
ใช่ครับ
three two one เลย
พี่ซีอยู่อยู่มานานกว่าผมอะต้องต้องคิดแล้วแหละต้องต้องคิดแล้วแหละ
มึงช่วยดูสคริปต์แขกรับเชิญด้วยนะไม่มีนะเฮียแบบนี้เฮ้ยตอนนี้จะมีเพลงใหม่
ใช่ครับใช่
ซึ่งจะเป็นแนว
เป็นสไตล์ฮิปฮอป
ชื่อว่า
ชื่อว่าปั๊มปั๊มชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าพัม
อ๋อ Pump Pump it up เอ
พัม
อ
no pump it up อ่าทันใช่ไหมทัน
เออ ทันทัน
ทันทันอยู่แล้ว
กู ไอสัตว์ที่มาที่ไปมันคืออะไร
ปั๊มปั๊มใช่ไหมครับปั๊มปั๊มมันมาจากหลังจากที่ปุ้ยคลอดไซน์ออกมาแล้วใช่ไหมผมมีอารมณ์ทางเพศขอที่จะแบบมีอะไรด้วยค่อนข้างบ่อยเขาก็
เออ คือตอนที่ตอนที่น้องออกมาแล้ว
ใช่ครับตอนที่ตอนที่อยู่ในท้องก็มีบ้างแต่เขาก็ไม่ให้เหมือนกัน
ซึ่งมันมีได้นะ
เข้าใจแต่ว่าถ้าเราเอาอวัยวะเพศของเราเข้าไปแล้วก็เตาะหัวลูกอยู่อย่างเงี้ยเราก็คงรู้สึกแย่ตอนเขาออกมา
ไอ้ความรู้สึกเรานะแต่ความรู้สึกปุ้ยคือเป็นอย่างนั้นป่ะ
คือเขาแค่ไม่ให้เฉยๆเพราะว่าเขาแบบเหนื่อยมากๆในการมีลูก
เอออุ้มท้อง
ต้องอุ้มท้องกินอะไรก็ไม่ค่อยได้
เขาแพ้ท้องไหม
แพ้แบบแพ้ทุกอย่างแบบริดสีดวงแพ้อาหาร
กลิ่นเราอ่ะ
อืม
เขาแพ้ไหมเพราะบางทีเนี่ยคนท้องเขาจะแพ้กลิ่น
เขาไม่ท้องเขาก็แพ้กินผมอยู่แล้วเขารำคาญ
และเรื่องจังหวะที่เราอยากได้ตอนที่เขาท้องเนี่ยเขาไม่ให้เราก็คิดว่าถ้าคลอดแล้วน่าจะให้มั้งแบบนี้ไหม
ใช่ code name ที่ผมจะพูดกับเขาเสมอก็คือผมจะไปขอก่อนว่าเธอคืนนี้ปั๊มปั๊มไหม
อ๋อจะบอกเลย
แล้วเขาก็จะบอกว่าไม่อะ <laughs> แล้วบอกเฮ้ยทำไมแบบงองูงองูนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
ก็คือนั่นแหละ <laughs> เอาจริงว่าเวลาพี่ถามผมว่าเขาคิดยังไงหรืออะไรยังไงผมผมไม่รู้จะตอบยังไงดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาคิดอะไรอยู่
เหมือนกันพี่นี่เป็นเหมือนกัน
เออ
เพราะพี่ก็อยากจะปั๊มปั๊มเมียเหมือนกันก็ถ้าไม่ใช่แม่นางทั้งห้าก็ต้องเมียแล้วแต่อันนี้มันเบื่อแล้วเห็นแม่งทุกวันพี่จะแบบอันนี้
โอเค
วันนี้งับงับกันหน่อยนะ
ของพี่ง่ำๆเหรอ
งับงับกันหน่อยปุ้ยจะบอกนะไม่ให้
ใช่ไม่
เมียพี่พี่จะพูดว่าเป็นเมน
ทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกครั้งก็เลือดคงหมดตัวแล้วอีสัตว์คนเหี้ยอะไรเป็นเมนทั้งปีอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ่ะแล้วมึงทำไง
ก็รอรอจนกว่าเขาจะให้แล้วมันก็จะเสร็จเร็วมาก
เสร็จเร็วที่ว่านี้คือแค่ไหน
ห้านาทีอะไรเงี้ยมันก็เสร็จแล้วเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราไปทำร้ายตัวเองใช่ไหมเขาจะรู้ทันทีนะเว้ยเพราะน้ำมันจะไม่เท่าที่เราเก็บไว้
เออ เอาแล้วเขาว่าไหม
เขาไม่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์อันนึงก่อนก็ได้ว่ามันมีกรณีที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือหลายปีมาแล้วแหละตอนที่ยังอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ทองหล่ออยู่อะไรเงี้ยผมไปร้องเพลงมาแล้วคือเมาเละเทะคือเป็นช่วงแรกๆที่เพิ่งได้กลับมาแบบร้องเพลงแล้วกลับมาถึงบ้านตีสี่ตอนเช้าผมนั่งอยู่ตรงไหนรู้ไหมผมนั่งอยู่ตรงโซฟาข้างนอกห้องนอนแล้วกางเกงลงมาอย่างเงี้ยแล้วมือถือเปิดหนังโป๊เขียนว่า
เออ
nice titties แล้วเราก็อีกมือนึงอยู่อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ชักด้วยแล้วก็นอนเมาอีก ผมไม่ทำอีกเลยไม่ไม่เมาอีกเลยอะแล้ว
แล้วแล้วแล้วทะเลาะกันไหม
ไม่ได้ทะเลาะกันเขาจะมีคำถาม
ว่า
ทำทำไมชอบนมสวยๆหรอไปทำอะไรมา <laughs> คือเขาถามไปเรื่อยๆอ่ะเราก็ต้องตอบเขาไปเรื่อยๆ
อ่าแล้วก็เลยได้ไอเดียในการแต่งเพลงนี้เหรอ
แต่อันนั้นมันหลายปีมาแล้วแต่ไอเดียที่มาจริงๆก็คือเมียไม่ให้นั่นแหละแค่นั้นเองง่ายๆเลย
อ่า เออในจังหวะมันเป็นยังไง
ฉันนี่จะปั๊มปั๊มฉันนี่อยากจะปั๊มฉันนี่จะปั๊มปั๊มฉันนี่จะปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะฉันจะปั๊มปั๊มฉันจะปั๊มฉันจะปั๊มปั๊มฉันจะปั๊มอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยแม่งเจ๋งอ่ะ
ปั๊มปั๊มฉันแค่อยากจะปั๊มชมมันกับระบำบัมฉันแค่อยากจะปั๊มอ่ะ
ไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่ต้องบิวไม่ได้ฟิลไม่อยากทำอ่ะ
เมโลดี้มาก่อนหรือเนื้อมาก่อน
เพลงนี้คือเมโลดี้มาก่อน
ถ้าเป็นเมโลดี้มันจะมาไงวะดึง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 เป็นแบบภาษาต่างดาว
ก็คือร้อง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 อยู่ในรถ ใช่ผมจะร้องไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะเจออันที่ใช่
อ๋อ
แล้วถ้าอันอันนั้นรู้สึกว่าโอเคใช่อัดแล้วก็เก็บ
กวินดีมาได้ยังไง
กวินดีเป็นเป็น เอ เค เอ ที่ผมชอบพูดเวลาแบบเราทำเพลงกันในห้องกับ
เออ
กับเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในวง
อืม
ให้เราพยายามจะคิดชื่อให้ตัวเองที่ที่ออกมาจากทีทวันแล้วนะแล้วก็คิดอะไรไม่ออกก็แบบเอาชื่อกวินดีนั่นแหละอืม
แล้วดีมันมาจาก
เอ่อดีมาจากดูบาวก็คือเป็นชื่อนามสกุลใช่แต่มันดีด้วยมันเหมือนดีแบบของดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนามสกุล เออที่แบบไม่ใช่แบบกวินดิก
กวินดิกก็ไม่ได้พี่
ก็ไม่ได้ว่า
แต่พี่พูดเมื่อกี้อะพี่
ก็แค่พูดเฉยๆ
พี่คิดอะมันเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยพี่ซีอะ
ใช่พี่เป็นคนเหี้ย ทรี ทู วัน นะตอนนั้นคือคนไปเจอได้ไง
ไปเจอผมหน้าโรงเรียนครับบางกอกพัฒนา
ตอนเข้าไป ทรี ทู วัน ตอนนั้น skill เรื่องเพลงอะไรมันมายัง
ผมชอบเต้นแล้วก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วแบบ
ซึ่งเป็นคนชอบร้องเพลงเป็นคนชอบเต้นชอบฟังเพลงมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
ใช่แบบพ่อก็จะบังคับให้เล่นเปียโนทุกวันด้วยอาทิตย์ละสองครั้งหรือหนึ่งครั้งแล้วก็ซ้อมทุกวันวันละสี่สิบห้านาที
แสดงว่าคือตอนนี้ยังเล่นได้อยู่ปะ
เล่นได้อยู่แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แข็งแรง
มันช่วยในเรื่องของการแต่งเพลงไหม
ไม่ค่อย
เหรอ
สำหรับผมนะเหมือนมันโอเคมันรู้คอร์ดจริงแต่เวลาเราจะเล่นแบบหลายๆแนวแนวทางอ่ะ
อืม
มันเล่นไม่ได้เว้ยเพราะว่าเราโดนสอนมาให้เล่นแบบ classical
ทรี ทู วัน ตอนนั้นพอเข้าตั้งแต่อายุสิบห้ามาอยู่ ทรี ทู วัน กี่ปี
ห้าปีมั้ง
ห้าปีเรารู้จักกวินมาจริงๆก็คือ ทรี ทู วัน เป็นจุดเริ่มต้นถ้าถามพี่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้รู้สึกอินกับกวินพี่รู้แหละมันมี ทรี ทู วัน มีโอเคมีวงนี้เกิดขึ้นจนกระทั่งมาถึงช่วง dark ของกวิน
เหมือนมันไม่มีแนวทางที่เราจะไปแล้วเราเพิ่งออกมาจากทหารด้วยแล้วเราไม่ค่อยมีตังค์เหมือนมันเป็นจุดพลิกของชีวิตผมเลยนะว่าเราจะไปในทิศทางที่ที่เราชอบหรือว่าเราจะไปในทิศทางที่ไม่ทำงานแล้วแบบในวงการอะไรเงี้ย
มันไม่ค่อยมีตังค์ที่ว่านี่คือมันไม่มีตังค์ขนาดนั้น
ไม่มีไม่มีตังค์ก็คือพ่อแม่ไม่ส่งเงินให้แล้วปกติผมจะได้เงินเดือนตอนนั้นเดือนละสองหมื่นแล้วเขาก็ตัดเลยทันที
เพราะ
พอถึงอายุยี่สิบฝรั่งเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าพอเราโตเป็นหนุ่มแล้วเราออกจากบ้านยี่สิบเขาก็มีชีวิตต้นทุนให้เราก็คือพ่อมีอพาร์ตเมนต์ให้แล้วก็มีรถคันหนึ่งให้ตั้งแต่มหาลัยจนเรียนเรียนจบแล้วเขาก็จะไม่ให้อะไรอีกแล้วถ้าเราลำบากเขาก็บอกว่าเงินก็ไปทำงานซะงานอะไรก็ได้
ต้องออกจากบ้าน ซึ่งอยู่ไป
ผมไปสมัครมันเป็นบริษัทที่เราต้องสมัครงานถ่ายบัตรรูป blah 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 แบบพอเรากำลังจะไปทำงานวันแรกเราไม่ไป
เพราะ
ไม่อยากไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราผมรู้แหละว่าตอนนั้นมันยังไม่สามารถที่จะเป็นในสิ่งที่เราชอบเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้ว่าผมไม่อยากไปนั่งข้างหลังโต๊ะแล้วทำงาน
ไม่ใช่แบบ feel แบบไปนั่งแบบเป็นอยู่เป็นมนุษย์เงินเดือน
ตอกบัตร ใช่ผมดีแล้วที่ผมตัดสินใจอย่างนั้นเพราะว่าถ้าในวันนี้ผมไปทำแบบนั้นอ่ะผมก็อาจจะไม่ได้หาเงินเยอะเท่าที่ผมหาได้ตอนนี้
อืมแต่ว่าเราก็ยังไปทำงาน
เราไปแล้วแต่แต่แทนที่เราจะไปทำงานแบบหลังโต๊ะเราเลือกที่จะขับแก๊ปดีกว่าไปขับแก๊ปไปขับแท็กซี่
คือทำอะไร ที่บอกว่าไม่มีเงินเนี่ยตอนนั้นมีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่
น่าจะประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแต่เงินที่ผมได้กินข้าวทุกวันก็คือปุ้ยให้ผมวันละร้อยให้กินข้าวผมโทรไปหาแม่ว่าแม่ขอตังค์หน่อยได้ไหมแม่บอกว่าไม่ให้ตังค์แล้วแล้วผมเพิ่งมารู้เนี่ยไม่นานนี้เองว่าเขาอ่ะไม่ให้ตังค์ผมแล้วเพราะว่าเขาคิดว่าผมไปเล่นยาเขาก็คงคิดว่าผมเอาไปเที่ยวกินเหล้าเอาไปจ่ายผู้หญิงอะไรเงี้ย
ซึ่งซึ่งช่วงนั้นไม่กิน
ไม่เล่นยาอย่างเดียว ไม่ ในวันนี้ผมรู้เลยว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เพราะว่าถ้าในวันนั้นเขาเขาให้ง่ายๆก็คือผมก็อาจจะไม่ได้ดิ้นรนขนาดนี้
ก็จริงนะจริงๆไงความสำเร็จมันเกิดมาส่วนใหญ่นะเกิดมาจากความขาดแคลนนี่แหละแล้วซึ่งไอ้ความขาดแคลนตรงนี้มันทำให้ผู้ชายคนนี้กลับไปเดินเส้นทางที่ตัวเองรักอีกครั้งนึงมันเกิดอะไรขึ้นที่เราทำงานขับแกร็บเป็นเทรนเนอร์ด้วยปะ
อืม เป็นเทรนเนอร์ด้วย
เป็นเทรนเนอร์ด้วย
ก็คือไปแข่งเพาะกายเพราะว่าคิดว่าเออเราต้องมีหลายๆช่องทาง
มึง มึงไปแข่งเพาะกายด้วยเหรอ
ใช่พี่ผมไปแข่งเพาะกายปีหนึ่งแล้วก็พอผมขึ้นเวทีก็คือรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ที่ของผมเพราะว่าเขาตัวใหญ่เหี้ย อกเขาไม่ใหญ่เท่าหัวเราอะแล้วพอเราลีนลงมาคือตัวตัวเล็กแห้งเพราะว่าถ้า
เป็นแบบอย่างนี้อ่ะไหนทำท่าถ้าเป็นเป็นนักเพาะกายจริงมึงต้องทำท่าได้
ทำได้
เอามา
ก็แค่อย่างนี้เราต้องบิด
อันนี้คือทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรมึงมึงทำอะไร
ไม่มันมันมันคือไม่ไม่รู้เหมือนกันมันทำด้วยธรรมชาติแต่เห็น
คืออะไร ไม่มันคือคือมันทำอะไร
คือถ้าเรายืนอย่างนี้แล้วเราเก่งอ่ะกล้ามมันจะไม่ไม่ไม่ชัดเขาจะไม่เห็นทรง
เออ
ทรงของเรา
แล้วต้องทำไง
อาจารย์ผมที่สอนผมเขาให้เราบิดมาข้างหลังก่อนแล้วก็บิดบิดมาข้างหน้าเพื่อที่จะให้เห็นกล้ามเนื้อความชัดของกล้ามเนื้อไม่ <laughs> บิดอีก
ไม่มีแบบไปแบบห้องน้ำไปฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอผมเป็นคนดีอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
พี่ใช้อันนั้นหน้าห้องน้ำเวลาไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ห้องน้ำไปฝั่งนี้จ้ะ
พี่เป็นโกนะ
เออ
<laughs>
<laughs> train อยู่นานป่ะเป็นปีป่ะ
ผมเช่นอยู่ประมาณปีหนึ่ง
แล้วพอไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่า
ไม่เหมาะกับเรา
ไม่ใช่แล้ว
ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่แล้ว
ทำหลายอย่างจนรู้สึกว่าเราเจ็บมันเหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองอีกแบบหนึ่งถ้าเราเล่นแบบผิดท่ามาหนึ่งปีหรือเล่นอะไรไม่ดีก็คือผมหลังจากนั้นก็คือไปกายภาพ
พอแบบกล้ามเนื้อฉีกก็เรื่องใหญ่เลยนะแต่สุดท้ายแต่ว่ามันก็ทำให้เราได้มีรายได้บางส่วน
อืม มีรายได้บางส่วนแล้วก็ขับ Grab ด้วยก็คือเป็นเทรนเนอร์ด้วยขับ Grab ด้วยแล้วก็มีให้วันละร้อยเพื่อกินข้าว
อืม ตอนไหนที่ตัดสินใจว่าเชี่ยไม่ได้ละ
ใช่เราฟังเพลงบนวิทยุกันอยู่แล้วมันก็มีเพลงดังๆขึ้นมาแล้วเราก็หันไปถามว่าแบบเออเธอเธอเธอเชื่อว่าเราสามารถทำได้อีกรอบไหมเขาบอกว่าเชื่อแล้วหลังจากวันนั้นผมก็ตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราก็จะมุ่งทางด้านนี้ปะชนพอดีกับเจอนีโน่ใน
อืม
Facebook นีโน่เป็น
พี่พี่นีโน่ที่นี้ไงเป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิคนละนีโน่กันอันนั้นนีโน่
แต่ในใจผมมาด่าพี่อยู่นะ
นีโน่คือคนที่ produce เพลงให้กับ
ศิลปินฮิปฮอปหลายๆคนแล้วตอนเนี้ย
หลาย หลายคนเลย
ผมเจอนีโน่ผ่าน Facebook ไม่เคยเจอกันไม่เคยคุยกันแต่เป็นเพื่อนกันใน
ธรรมดา
Facebook
เพื่อนใน Facebook มึงไม่ใช่แค่นีโน่หรอกก็จะมีผู้หญิงสวยๆอะไรเยอะแยะก็เป็นเพื่อนเนี่ยมึงไม่เคยเจอเขาเนี่ย
เนี่ยพี่นอกเรื่องอีกแล้ว
อ้าวหรือว่าไม่จริง
ไม่มี
อืมเอาดีๆ
มี ก็ได้มีโอกาสไปบ้านโน่แล้วก็ทำเพลงเริ่มทำเพลงกันเพลงแรกน่าจะที่ขึ้นมาจริงๆก็น่าจะเป็นตรงนี้
นั่นเป็นเพลงที่กลับมาเลยตอนนี้น่าจะประมาณหกถึงแปดล้าน
ประมาณหกล้านประมาณหกล้าน
เออประมาณประมาณนี้แหละพี่จำไม่ได้เหมือนกัน
พี่ไม่ได้ทำการบ้านมาไง
ทำกันบ้านแต่กูจำไม่ได้กูไม่ได้สายฮิปฮอปบรรยากาศเดิมๆมันกลับมาอีกครั้งป่ะจากที่เราเราหายไปเป็นปี
เราได้ลงมือกับสิ่งที่เรารักและมันกลายเป็นว่าพอเรามีความสุขกับมันตอบแทนเหมือนคนดูหรือ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนชอบกับความสุขของเราที่เราทำออกมาซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกดีมากเพราะว่ามันไม่มีขอบเขตเราไม่ได้มีค่ายเราพูดอะไรก็ได้เราเราจะเล่าถึงเรื่องเราก็ได้เราจะพูดคำหยาบก็ได้มันเลยกลายเป็นว่าเออมัน
อ่า อืม อืม
freedom เว้ย
เออ
มัน freedom จริงๆแล้วเรากลายเป็น ซี อี โอ ของตัวเอง
จากเพลงนั้นเสร็จมันไปต่อไหม
จากเพลงนั้นเสร็จมันยังไม่ไปต่อถ้าพูดถึงเพลงที่กลับมาจริงๆน่าจะเป็นเกาะสวาทอาสวัสดิ์
กวินได้ skill การแต่งเพลงมาแล้วป่ะหรือว่ายังกูก่อนแล้วแล้วค่อยมาเกาะ
เขาชื่อว่าแก๊ง Already Dead ไปอยู่กับแก๊งนี้ก่อน
สัตว์
คือคือแก๊งแบบตายกันแล้วแบบ
ชื่อนี้แม่งโโคตรจะสร้างสรรค์เลย Already Dead
Already Dead ไอโอมันคิดขึ้นมาว่าจะไม่ไม่มีใครสามารถทำร้ายเราได้แล้วเพราะว่าเราตายแล้วได้เจอแก๊ง Already Dead ก่อนทำเพลงกันมาแล้วก็ค่อยมีเกาะสวรรค์หาดสวรรค์ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเพลงแรกที่ทำให้ผมมีร้อยล้านใช่ไหม
คือเอาจริงๆนะมันเป็นเพลงที่พี่ฟังแล้วพี่โคตรชอบเลยปกติคือพี่ไม่ได้ทางฮิปฮอปเท่าไหร่พี่เป็นคนชอบเมโลดี้พี่เป็นคนชอบเพลงที่มีแรปผสมกับเพลงที่มีเมโลดี้ป๊อปได้ร้องด้วยคือถ้าสมมติว่าเป็นโอสคูจ๋าพี่ฟังได้แต่พี่ไม่สามารถร้องตามได้
ไม่ได้อิน
เกาะสวาทหาสวรรค์มันมาแบบจังหวะมันแบบ
มันเล็กเล็กเก้นิดนึง
คือมันใช่อ่ะเออพี่แม่งเลยชอบมากเลย
แต่พี่เชื่อไหมว่าเพลงนั้นอาจจะทำให้คนคนกลับมารู้จักผมแต่ว่าในวันนั้นไม่ได้ทำให้ผมมีงานเพิ่มขึ้นนะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนเพลงแรกจะเป็นเพลงที่คนกลับมารู้จักจริงๆแต่ว่ายังไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นศิลปินเต็มตัวมันจะแค่แบบว่าเฮ้ยนี่เพลงดัง
คือ เออแต่นี่เข้าใจได้นะ
ในตอนนั้นที่เงินที่มันเข้ามาจริงๆคือถ่ายถ่าย vlog กับเมียคือตอนนั้นมีคลิปคอนเทนต์ที่ปล่อยออกมาแล้วที่ผมให้คนมาแกล้งแกล้งต่อยผมใช่ไหมเมียได้วิ่งออกมาแล้วก็มาเตะก็คือทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ปุ้ยแม่งโมโหเว้ยแล้วมันกลายเป็นว่า มันดังข่าวก็ปล่อยทุกที่บาบาบาอันนั้นแหละที่งานเริ่มเข้ามา
ไม่ใช่ Love Island
ไม่พี่
เป็น vlog กับเมีย
ใช่
วะ <laughs> เห็นบอกว่าไอ้ถ่าย vlog เนี่ยคือจริงๆก็ปุ้ยไม่ได้แบบต้องการที่จะถ่ายคุณเลยเหรอ
ตอนแรกเขาไม่ได้อยากถ่ายเพราะว่าเขาถ่ายแบบทุกวันแล้วเขาเหนื่อยมากๆแบบถ่ายแฟชั่นทุกวันแล้วแล้วมันกลายเป็นว่าแบบเราคิดว่าจะทำอะไรกันดีที่มันจะอยู่ยิงยาวแล้วสามารถเก็บไว้เป็นความทรงจำได้ก็เลยเริ่มจากคลิปให้เงินวันละร้อยที่ถ่ายด้วยกันนะให้วันละร้อยเขาเหมือนทำ
เออ อืม
คิว แอนด์ เอ ของเขาไปก่อนว่ามันถ่ายง่ายๆนั่นเป็นคลิปแรกที่ผมเดินตามถ่ายเขา
ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้อยากถ่าย
อะไรที่ผัวบอกว่าอยากให้ทำเขาจะไม่ค่อยทำเขาจะแอนตี้เขาเป็นอะไรพี่ ไปหาหมอมันน่าจะน่าจะเป็นมะเร็งในปอดนั่นจุกขนาดนั้น
ไปแล้วไม่เจอ ไม่เจอหมอ มึงก็บอกไม่เจอโรคไอ้เหี้ย
ไม่ได้มีเพลงดังหลังจากนั้นจนมาถึงเพลงรอที่เมืองทองก็คือใกล้ใกล้จะแต่งงานแล้วอะแล้วทุกอย่างมันมาพร้อมกันหลังจากนั้นก็เป็นรักได้เปล่า
เป็นเพลงที่ได้รับรางวัลผู้ซึ่งร่วม featuring เยอะที่สุดในประเทศไทยที่เขาเคยมีมา
เพลงนี้ผมคิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันดูมีความกามิก็คือมีหลายๆคนร้องเคยเห็นไหมกามิกาเซ่ปาร์ตี้
เออ เข้าใจเข้าใจ
กามิกาเซ่เวฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ในตอนนั้นผมก็คิดว่าเออเราน่าจะมีสักเพลงหนึ่งที่มันบ่งบอกถึงความความกามิกาเซ่ที่เราเคยมีมันก็เลยมีหลายคนมาร้อง
อืม แต่ก็เป็น เอ็ม วี ที่แบบดูน่ารักมากเลยนะถ่ายง่ายๆสบายๆเห็นไหมเป็น green screen แล้วก็แบบเออ
ใช่พี่ คือผมใช้เงินประมาณห้าหมื่นมั้ง
ถ้าพี่ทำ เอ็ม วี ต่อไปมึงมา produce ให้หน่อยได้ไหม
produce มิวสิกวิดีโอได้ดิ
เออทำมิวสิกวิดีโอให้หน่อย
ผมต้องคิดไอเดีย
ที่แบบห้าหมื่นเนี่ยธรรมดา
อ๋อไม่มี
แต่เพลงนั้นมันคือคราวนี้ตุ้มเลยไหม
เออมันตุ้มหลังจากที่มันดังสามเพลงติดกันก็คือรอที่เมืองทองรักได้เปล่าแล้วก็ Rocket to the Moon มาพร้อมมันแต่งงาน
Rocket to the Moon แต่จริงๆมันเป็นสามเพลงที่แม่งพี่ชอบทุกเพลงเลยแต่ให้พีคจริงๆคือ Rocket to the Moon
ใช่
เนื้อหาที่ gavind พูดอ่ะมันแม่งโคตรจริงเลยแบบจริงมากแล้วก็ตรงไปตรงมาเมโลดี้พวกนี้มันมายังไง
เขียนจากความจริงใจให้ภรรยาผมนี่แหละก็คือช่วงแรกๆที่จีบกันก็คือแต่งแล้วเก็บไว้ เก็บไว้จนถึงวันแต่งงาน
แต่งไว้ก่อนแต่งงานนานแค่ไหน
น่าจะ สามสี่ ปีมั้ง
สามสี่ปีอะ Rocket to the Moon นี่คือ
จน
สามสี่ ปีเลยเหรอ
สามสี่ ปีก่อนที่จะได้ปล่อย
แล้วทำไมถึงไม่ไม่ให้เขาก่อน
มันเหมือนไม่มั่นใจว่าเพลงภาษาอังกฤษมันจะดังหรือเปล่าสากลมันจะดังในประเทศไทยและคนไทยร้อง get ไหมพี่
Get
ใจเราก็คือนั่งอยู่ในห้องเพื่อนที่มหาลัยแล้วเอาผ้าคลุมโปงเอาไมค์ ยู เอส บี เสียบแต่ง
แล้วทำไมมึงต้องคุมโปงวะ
เพราะว่าเวลาคลุมโปงมันจะได้เสียงมันไม่สะท้อนไง
อ๋อเออ
มันก็เสียงมันจะได้ชัดแล้วมันจะไม่มีเสียงอันอื่นเข้ามามันใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันก็คือนั่งเข้าไปร้องแล้วก็อัดแล้วก็เขียนเนื้อแล้วก็แบบเอามาวางเป็นโครงเพลงบนกีตาร์โปร่ง
ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยอะตอนที่เอาเพลง
ใช่
Rocket to the Moon เนี่ยให้ปุ้ยได้ฟังจริงๆอะ
ให้ฟังในรถเขาบอกว่าเพลงนี้เพราะมากแล้วเราก็เลยบอกว่าเอองั้นเราจะมอบเพลงนี้ให้กับงานแต่งเรานะให้เธออะไรอย่างเงี้ย
สัตว์
อืม
ทำไมกูแม่งไม่มี skill นี้มั้งวะไอ้เหี้ยครั้งหนึ่งก็คือออกจากทหารเอ่อออกจากชีชูวันมาครั้งที่สองหลังจากที่ปลดประจำการแล้วณตอนนั้นไม่มีตังค์เลยแต่จริงๆมันมีอีกครั้งหนึ่งที่ช่วง dark ในชีวิตคือ เรื่องของความรัก
ใช่ใช่
คืออะไรวะ
หลังจากที่ผมออกมาจากทหารแล้วแบบรู้แล้วว่าคนนี้เราเราเรารักจริงๆอะไรเงี้ยเราคิดอยู่ว่าเขาค่อนข้างดุพี่เขาพยายามที่จะช่วยเราแต่ในวันนั้นเราไม่ได้คิดว่าเขาช่วยเราคิดว่าเหมือนโดนสั่งมากกว่าเรารู้สึกในวันนั้นว่าเราอยากมีความ freedom แต่ในวันนั้นมันทำให้ผมรู้ได้ว่าผมอยากแต่งงานกับคนนี้เพราะว่าเราไม่สามารถขาดเขาได้
ไม่ในวันที่คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยมึงสั่งกูจังเลยมึง
สั่งกูจังนี่คือหมายถึงว่าอยากให้ผมกลับบ้านแต่ผมอยากไปกินเหล้ากับเพื่อนนะ
ณตอนนั้น
เรื่องเรื่องเล็กๆวันนั้นเขาไปด้วยแต่เขาอยากกลับเร็วเพราะว่าวันต่อไปเขาทำงานไงแต่เราก็ไม่ได้ไม่มีงานเราก็เลยอยากเที่ยวแต่เรา
เออเราไม่ได้มีงานเนี่ยกูไม่ได้มีงานกูก็เลยอยากเที่ยว
ใช่แต่เราไม่ได้คิดถึงว่าเออเขาต้องตื่นเช้าไปทำงาน
แล้วพอสุดท้ายพอเขามาบอกบอกเราเรายังไม่เข้าใจบอกเลิกเลยเหรอ
ใช่ผมบอกเลิกเลยเขาก็ง้อผมนะขอแบบขอกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเราคิดว่า
แล้วปุ้ยว่าไง ทั้งทั้งที่ปุ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคนที่เฮี้ยนี่คือมึงนะเนี่ย
ใช่
อ่ะแล้วมันได้บทเรียนยังไงอ่ะ
เรารู้เลยว่าในตอนนั้นเราเห็นแก่ตัวเว้ยรู้ว่าอะไรที่ทำให้มันกลับมารู้ว่าอะไรที่ทำให้ผมกลับไปหาเขาไปง้อเขา
คือ
เราไม่สามารถขาดเขาได้เว้ย
โมเมนต์ไหนที่รู้สึกแบบนั้น
หลังจากที่มันจะมีรูปภาพอันนึงขึ้นมาใน ไอ จี เป็นรูปแบบกุหลาบมันมีอีกมุมมองนี้ที่ผมคิดไว้ด้วยว่าเราอยากให้เขาไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าตัวเราในวันที่เขาช่วยเราเราก็ช่วยเขาเอาเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้านู่นนี่บาบาเขาก็ช่วยเรามาตลอดบางทีตัวเราเองจะรู้สึกแย่นะพี่เราไม่สามารถเป็นผู้นำในครอบครัวได้แต่เราต้องตามอ่ะไม่เป็นไรเว้ยเชื่อเชื่อฟังความคิดหรือคำสั่งคำสั่งจากเขาอ่ะมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะ
โอ้ยเฮี้ย
เป็นไร <laughs> เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะแบบเป็น it's just a grown up man if you if you can't be a man ถ้าคุณไม่สามารถเป็นผู้ใหญ่ได้ก็คุณไม่คุณไม่ควรที่จะมีเมียเว้ย
แล้วจนในวันที่เห็นดอกไม้มันคืออะไร
มันทำให้เรารู้ได้ว่าเราต้องกลับไปหาเขาเราต้องการคนนี้อยู่ในชีวิตตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอกลับมาคบกันแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าไหม
มันดีกว่าเดิมแล้วเราเรายอมเขามากกว่าเดิม
อืมเข้าใจเขามากขึ้นกว่าเดิม
พูดกับตัวเองเสมอว่าเราจะไม่ทำตัวส้นตีนอีกแล้วอะ
อืม
เออ
ตอนนี้สิ่งที่สวยงามที่สุดบนโลกใบนี้ทำให้กวินเป็นถือว่า complete แล้วจริงๆคือ
การมีครอบครัวของตัวเอง
ลูกนี่คือของขวัญที่สวยงามที่สุดวันที่เขาลืมตาดูโลกมานะตอนนั้นมันเป็นไงวะความรู้สึกเป็นไงวะกวิน
ใช่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราจะไม่สามารถหาได้จากที่ไหนอีกแล้ว แล้วเราจะเข้าใจในสิ่งที่พ่อแม่เขาแบบคิดกับเรา
ทำงานเหนื่อยแค่ไหนอะถ้าได้กลับไปเจอลูกแล้วเป็นไง
กลับไปชงนม
กิจกรรมไหนที่ชอบทำมากที่สุดกับลูก
มันไม่ได้มีกิจกิจกรรมไหนที่เป็นพิเศษ แต่ว่ามัน
หน้าที่คุณอะเวลาคุณอยู่บ้านคุณหน้าที่คุณต้องทำอะไรกับลูก
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่พิเศษไงมันเป็นสิ่งที่ปกติ แต่มันคือมีความพิเศษในตัวมัน อย่างเช่นผมได้กลับไปแค่ดูแลได้อุ้ม
อ่า
ได้ยิ้มได้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความสุข
อืม อืม
แล้ว
จะมีเพิ่มไหม
อยากอยากมีลูกสาวให้ปุ้ยเพราะว่าปุ้ยอยากมีลูกสาว แรกๆเนี่ยผู้หญิงเขาจะพูดอยู่เสมอว่าเขาไม่อยากมีไม่อินกับเด็กไม่ชอบ แต่ทุกวันนี้ก็คือ
เต็มเหนียวเลย
หลงไหลเข้าไปในลูกเท่านั้น
มีแต่ลูก ลูกกับลูกกับผัวนี่คือเขาเลือก
ลูกดิ
แล้วผัว
ผัวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เห็นบอกว่าตอนนี้คือทำคำว่าเพื่อลูกของคุณนี่ทำมาหากินอย่างเดียวเลยเมื่อก่อนนี่คือนอนจนไม่มีเวลาทำงานทุกวันนี้ทำงานจนไม่มีเวลานอนมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันหนักขึ้นจากเมื่อก่อน เพราะว่าเวลานอนของเรามันกลายเป็นว่ามันไปเบียดกับเวลาที่จะต้องเลี้ยงเลี้ยงลูก
เพราะว่าทุกสองชั่วโมงป่ะที่คุณต้องตื่นขึ้นมา
สามเดือนแรกใช่ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว ก็คือนอนทั้งคืน
ตอนนี้โอเคแล้ว
แต่ว่าเราก็แค่ต้องเตรียม แต่จริง ๆ ถ้าพูดถึงว่าการดูแลทั้งหมด ผมทำส่วนน้อยนะ ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ที่มันเหนื่อยเนี่ย แต่ว่าคนที่เหนื่อยจริง ๆ คือแม่
อืมก็คือปุ้ย
ก็คือปุ้ยแล้วก็ยาย เพราะว่าเขาดูแลซะส่วนมาก เพราะว่าผมเวลาไปทัวร์คืออยู่ต่างจังหวัด หรือว่าเวลาออกมาทำงานอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอาไซ ไปเลี้ยง
ขอแบบวีรกรรมหน่อยแบบที่คุณแบบตอนนี้คือไม่เป็นแล้วนะสมัยก่อนที่คุณคิดว่าแบบบ้าพลังไม่ว่าจะเป็นยุคทีทูวันจนมาถึงตอนปัจจุบันเนี่ยมันมีช่วงไหนให้บอกเป็นคนที่ขี้แล้วไม่กดชักโครกทำไมวีรกรรมของคุณคืออะไร
ผมผมจำได้แม่น เมื่อก่อนชอบแบบเล่นโทรศัพท์บนชักโครกแล้วก็ทิ้งขี้ไว้แบบลืมลืมกดอะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
ใครจะไปตั้งใจทิ้งขี้ไว้ให้คนอื่นดูอะพี่มันไม่ได้ตั้งใจเมียเมียผมมาโทรหาผมบอกว่ามึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะมึงมากดชักโครก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออผมไปทำงานอยู่ผมต้อง
เธอก็แค่กดไปไม่เห็นเป็นไรก็ฉันลืมจริงๆอ่ะ
ก็บอกเออเธอกดให้เราหน่อยได้ไหมบอกไม่โอเค let's go home baby อย่างนี้เลย
มันเป็นแค่ร่องรอยหรือว่ามันมาทั้ง
มันมาเป็นแก๊งเลยอะ
เจ้าชู้ไหมถามจริง
ตอนนี้ไม่ถูกไหม
เอามือถือมึงมาดิ
เอาได้เอาดิ
คนเราเนี่ยคุณผู้ชมครับ เอ ไอ เนี่ยมันจะจดจำ มึงเปิดดูของกูได้เลยมันไม่ได้มีอะไรเห็นไหมมันเป็นข่าวเป็นอะไรอย่างนี้
เอ้า ของผมก็ไม่มีอะไรเหมือนกันอ่ะพี่ดูผมยิ่งกว่าพี่อีกไม่มีผู้หญิงใส่บิกินี่ด้วยซ้ำอ่ะไปดูของพี่ดิ
เนี่ย ไม่ใช่อันนี้มันมาได้ไงไม่รู้กูก็ไม่รู้
เนี่ยดูดิ เหี้ยปะดูของพี่ซีแล้วดูของผม
นี่ใครแอบมาดูโทรศัพท์กูป่ะเนี่ย เอาโอเควันนี้ขอบคุณกวินมากเลยขอบคุณจริงๆแม่งน้องชายวันนี้แม่งโคตรเลียววันนี้มีอะไรอยากจะบอกปุ้ยไหม
ใช่ เอ่อขอบคุณนะ
ก็ทำ
ขอบคุณที่เป็น คู่ชีวิตของเรา ขอบคุณที่ทำให้เราเดินในเส้นทางที่มันไปในทิศทางที่มันถูกมากกว่าที่จะเราจะแบบว่าไปในทิศทางที่มันผิดแล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงหรือว่าไม่ได้ทำงานกับในสิ่งที่เรารัก
อ่าขอบคุณครับนี่คือ gavind
ขอบคุณครับ
วันนี้ร้องเพลง feat กันหน่อยเพลงอะไรดีวะเราวิ่งอะไรดีวะ
เพลงนี้แต่งให้ลูกชายผมเพลงชื่อว่าจบที่เธอเอางั้นฝากติดตามช่องเมียผมแล้วก็ติดตามช่องผมนะครับ
พอมาก ขึ้นให้ตามนี้กับเพลงใหม่
เพลงใหม่ปั๊มปั๊ม
สมมติจะเป็นปั๊ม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 แล้วถ้าอยู่คิดแบบอยู่เป็น
อ่ะ
feel dance อะ
น่าจะแบบขี่มอไซค์ปั๊มปั๊ม
Pump it up
ใช่ใช่ใช่
Pump it up
จบที่เธอแล้วฉันจะไม่รักที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษจนไม่เหลือใจไปให้ใครแค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ฉันไม่รู้หรอกรักเป็นไง มีอยู่จริงหรือเปล่าหรือเปล่า อาจจะเพราะไม่เคยรักใคร ไม่แสดงออกแค่ระแวงมากไปกลัวใครเขาจะทำร้ายใจ ฉันเอง มันผิดที่ฉันใช่ไหม เมื่อได้พบเธอโลกก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนความรู้สึกข้างใน แค่อยากให้เธอได้เก็บใจไว้ถึงจะไม่คุ้นเคย จบที่เธอแล้วฉันจะไม่รักที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษจะไม่เหลือใจไปให้ใครแค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ต้องการให้ยิ้มบ่อยๆรอยยิ้มเธอเหมือนดวงดาวดวงดาว สว่างสวัยมัน สวยงาม เมื่อได้พบเธอโลกก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนความรู้สึกข้างใน แค่อยากให้เธอได้เก็บใจไว้ถึงจะไม่คุ้นเคย จบที่เธอแล้วฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษจะไม่เหลือใจไปให้ใคร แค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ I do everything for you, I'll take nothing for granted. When you're feeling down, the sun I promise to make you happy. You are my heart, you are my soul. ขอบคุณที่มาตอนนี้ One day you'll be big, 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 big. One day you'll be strong, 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 strong. And until you grown, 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 grown. จะรอตรงนี้เพื่อเธอเสมอไป จบที่เธอแล้วฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษ จะไม่เหลือใจไปให้ใคร แค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ I do everything for you จบที่เธอแล้วฉันจะไม่เดินที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจโอ้ ก็จะพิเศษพิเศษจะไม่เหลือใจไปให้ใคร แค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ
Yeah มั่วสัตว์
ไอ้ จบที่เธอแล้วจะไม่ใครอีกแล้ว
Sing with me. แล้วมึงอยู่ข้างหน้ากูไม่กลัวรถชนเหรอ วันนี้ขอบคุณสถานที่ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Crazy Drift and Cafe ถนนหทัยราษฎร์ ห้าสิบสี่ วันนี้ขอบคุณสถานที่อาหารอร่อย บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะครับทำให้เราได้มานั่งพูดคุยกับกวินนะครับ ก็ชิลๆแบบนี้กันไป เพราะฉะนั้นใครสาย extreme นะครับ อยากที่จะชอบมา drift กันนะครับ สี่โมงเย็นถึงตีหนึ่งเขายาวๆเลยบรรยากาศดีมาก ราคาถูกเป็นกันเองนะครับมาที่นี่ได้มีมืออาชีพคอยดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยนะฝากไว้ด้วยครับกับ Crazy Drift and Cafe ถนนหทัยราษฎร์ ห้าสิบสี่ ครับ วันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ รถแม่งโคตรแรงอะ แรงแรงแรงจริงๆนะถ้า แพนไปดูสายตาเขา